ก็สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็สิพาท่านมาเบิ่งโรงงาน เอ่อที่มาใส่ปุ๋ยครับ อำเภอ บางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับพาท่านมาเบิ่งโรงงานปุ๋ยไอ้หม่องที่สถานที่ใส่ปุ๋ยครับ มาจอด รอฟังเขาเอิ้นพอรอฟังเขาเอิ้นเขาก็ เอารถไปขึ้นตะซัง ครับ ครับโกดังนึงก็มีปุ๋ยหลายสูตรครับ หลายสูตรหลายอย่าง เอาก็ไปลงคิวลงคิวแล้วแล้วเขาก็เอื้อนเอื้อนมาขึ้นตะซังครับ ตะซังเขาจะบอกเขาว่าเขาเอาไปใส่โกดังใดโกดังใด ครับตอนนี้ก็ขับรถขึ้นตะซังแล้วครับ เป็นรถเทรลเลอร์เปลือยครับ ครับสั่งแล้วก็ได้ ใบ มาว่าเขาจะให้ไปขึ้นปุ๋ยใสครับ ให้ไปยื่นโกดังใกล้ๆนี่ครับโกดังก็มีหลายครับ ตาสั่งก็ต้องเข้าไปบนทางในมาสั่งเพราะว่าก็มีสองตาสั่งแหละแต่เขาให้สั่งแบบนี้ครับก็ เฮ็ดตามเขาแล้วเนาะครับ ครับ ก็เอา มายืนครับ ครับ รอรอต่อคันนั้นใช่ไหม ครับผม จอดรอ ไม่รู้สูตรอะไรจอดรอต่อคันคันนี้ นู่นนั่งโกดังนู่นน่ะ เขาบอกว่าโกดังนู่น ครับก็คือจอดรอก่อนครับ เกะกะไหมตรงนี้ อ๋อครับครับ ไหน
เอาตรงนี้ได้ เอาตรงนี้เนี่ย
เอาตรงไหนเนี่ย โอเค ครับครับ
เอาตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นมาแย่งขึ้น เก็บ
ครับนี่ก็คือบริเวณโกดัง ใส่ปุ๋ยนะครับรถก็เลี้ยงกันขึ้นและเปี้ยอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิใส่ปุ๋ย จากอำเภอบางไทรไป จังลงจังหวัดกาญครับ ปุ๋ยมีทุกโกดังครับเต็มโกดังเลย ก็ บ่แน่ใจนะครับว่าจะไปลงทันหรือบ่ลงทันเพราะว่ากะ กะโควต้าก็มา มาสวยครับ เพิ่นเข้ามาเบิดแล้วเจ้าของเดิงได้เข้ามาทีหลังเปลี่ยนโควต้าใหม่ครับ จะมีหลายสูตรครับ โกดังนี่ก็สิบหก เอ่อสิบหกแปดครับ ตัวละสูตรก็อยู่อันละโกดัง หลายโกดังก็ ก็บ่กล้าย่างไปไทยเนาะครับย่านเพิ่นเอ่อว่าย่านเพิ่นห้ามถ่ายก็แต่ถ้าถ่าย ถ่ายคลิปให้ท่านเบิ่งทั้งรถนี่แหละครับ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใส่ปุ๋ยไปลง อำเภอพระแท่นดงรังจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ทั้งหลังกับโกดัง ครับ เดี๋ยวจะลงรถจังหน่อย รู้สึกว่าจะใส่ต่อคันนี้แหละครับเด็ก คันนี้ใส่หลายสูตรเลยครับ ไก่กี่เหลืออยู่น้อยหนึง ครับ เพิ่นไปใส่เพิ่มอีกน้อยหนึงครับเฮาก็ยังค่อยได้ไปใส่เนาะครับ อันนี้ก็เขียวๆก็น่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่น่าจะเปลี่ยนปุ๋ยยูเรียคันกระสอบเขียวๆสิต้นละสูตรมันก็สีกระสอบก็จะบ่คือกันนะครับ คนละสีหลายสีหลายอย่างกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับก็สวัสดีครับผม